ทันทีที่รัฐบาลฮอนดูรัสนั้นยุติความสัมพันธ์กับไต้หวันก็ไม่รอช้าค่ะ เดินหน้าสถาปนาความสัมพันธ์กับจีนแบบทันทีเลยค่ะ
Para la presidenta Xiomara Castro, para el gobierno de Honduras y para el pueblo hondureño.
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศฮอนดูรัสนะคะแถลงข่าวร่วมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนในกรุงปักกิ่งค่ะ โดยระบุว่าสำหรับประธานาธิบดีรัฐบาลและประชาชนฮอนดูรัสวันนี้ได้ก้าวย่างครั้งสำคัญที่จะนำไปสู่การเสริมสร้างความสัมพันธ์กับประชาคมโลก เรายอมรับว่ามีเพียงจีนเดียวในโลก โดยรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นเพียงรัฐบาลเดียวที่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งเป็นตัวแทนของจีนทั้งหมด และไต้หวันก็เป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีนที่ไม่อาจจะแยกตัวออกมาได้ค่ะ การที่ฮอนดูรัสตัดความสัมพันธ์กับไต้หวันทำให้ตอนนี้นะคะ ประเทศที่มีความสัมพันธ์ทางการทูตกับไต้หวันเหลือเพียง สิบสาม ประเทศเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม และเกือบทั้งหมดนะคะ เป็นประเทศเล็กๆค่ะ อยู่ในอเมริกาใต้และก็ประเทศหมู่เกาะ ไม่ว่าจะเป็นเบลิส กัวเตมาลา ปารากวัย เฮติ เซนต์คิตและเนวิส กับเซนต์ลูเซียนะคะ แล้วก็ยังมีประเทศ เซนต์วินเซนต์แอนด์เกรนาดีนะคะ นาอูรูนะคะ ปาเลาตูวาลู หมู่เกาะมาแชล เอสวาตินี และก็นครรัฐวาติกัน ทั้งหมดนี้ค่ะ คือพันธมิตรที่ยังหลงเหลืออยู่ของไต้หวัน แต่ก็ไม่แน่ชัดนะคะว่า จะมีประเทศไหนที่ตัดความสัมพันธ์กับไต้หวันเพิ่มอีกหรือไม่ในอนาคตค่ะ เพราะว่านับตั้งแต่ที่ไช่อิงเหวินนะคะ รับตำแหน่งผู้นำไต้หวันในปี สองพันสิบหก จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไต้หวันสูญเสียพันธมิตรไปแล้ว แปด ประเทศค่ะ ได้แก่ปานามานะคะ โดมินิกัน บูกินาฟาโซ เอลซัลวาดอร์ หมู่เกาะโซโลมอนนะคะ นิคารากัว เซาตูเม และปรินซิปี คิริบัสค่ะ ก็เรียกได้ว่าแทบทุกประเทศเนี่ยยอมยุติความสัมพันธ์กับไต้หวัน เพื่อแลกกับผลประโยชน์ที่จะได้รับจากจีนค่ะ ไต้หวันเองก็รู้จักกลยุทธ์ของจีนดีนะคะว่าเป็นอย่างไรค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาไต้หวันก็พยายามนะคะที่จะใช้ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเพื่อดึงพันธมิตรเอาไว้ค่ะ แต่ก็สู้รัฐบาลจีนที่ทุ่มเงินมหาศาลไม่ไหว อย่างกรณีล่าสุดของฮอนดูรัสนะคะ ก่อนที่จะประกาศตัดความสัมพันธ์กับไต้หวัน ฮอนดูรัสได้เจรจาขอความช่วยเหลือด้านการเงินจากไต้หวันค่ะ และสิ่งที่ฮอนดูรัสต้องการก็คือ ข้อแรกนะคะ ขอให้ไต้หวันเนี่ยยกหนี้มูลค่า สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ขอให้สร้างโรงพยาบาลมูลค่า สี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก่อนที่จะมาขอเพิ่มงบอีกเท่าตัวนะคะ เป็น เก้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ยังขอให้สร้างเขื่อนมูลค่า สามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ และในเวลาต่อมาขอเพิ่มงบประมาณขึ้นเป็น สามร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ซึ่งบางคนก็มองว่านโยบายการทูตสมุดเช็คเนี่ยถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ทุกฝ่ายต่างก็ได้ประโยชน์ เพราะว่าประเทศที่ยอมตัดสัมพันธ์กับไต้หวันก็ได้รับความช่วยเหลือได้พัฒนาโครงสร้างของประเทศนะคะทำให้ประชาชนนั้นก็อยู่ดีกินดีมากขึ้นค่ะ อย่างสาธารณรัฐโดมินิกันนะคะ โดมินิกันเนี่ยตัดความสัมพันธ์กับไต้หวันตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ได้รับโครงการลงทุนจากจีนมูลค่า สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ได้เงินกู้อีก หกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อพัฒนาระบบไฟฟ้าพื้นฐานค่ะ ส่วนเซาตูเมและปรินซิปีได้โครงการสร้างท่าเรือน้ำลึกมูลค่า หกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ และบูกินาฟาโซค่ะ ก็ได้พัฒนาระบบคมนาคมมูลค่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ในขณะที่จีนก็บรรลุเป้าหมายในการโดดเดี่ยวไต้หวันทำให้พันธมิตรก็ลดลงไปเรื่อยๆ แต่ว่าคุณผู้ชมคะจริงๆแล้วไต้หวันเนี่ยก็ขออภัยค่ะ จริงๆแล้วจีนนะคะ เคยใช้นโยบายการทูตสมุดเช็คกับไต้หวันเช่นเดียวกัน แต่ว่าเป็นในยุคของรัฐบาลไต้หวันที่มีที่มาจากพรรคกัวหมินตั๋งค่ะ ในตอนนั้นจีนได้ส่งเสริมการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวกับไต้หวันอย่างเต็มที่เลยนะคะ มีการเปิดเที่ยวบินตรงระหว่างจีนกับไต้หวันก็ทำให้เศรษฐกิจของไต้หวันในยุคนั้นเฟื่องฟูค่ะ แต่ว่าไม่ถูกใจชาวไต้หวันจำนวนหนึ่ง ที่เขามองว่าจีนกำลังใช้เงินซื้อไต้หวัน ก็เลยทำให้ผลการเลือกตั้งในปี สองพันสิบหก ไช่อิงเหวินจากพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าซึ่งมีจุดยืนต่อต้านจีนชนะการเลือกตั้ง และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจีนก็หันมาใช้ไม้แข็งกดดันไต้หวันมาโดยตลอดค่ะ หลายคนเตือนว่าจริงๆแล้วประเทศที่ได้รับความช่วยเหลือจากทางเศรษฐกิจจากจีนนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะดีไปได้ตลอดไปนะคะ เพราะเงินกู้ที่จีนให้ถ้าหากจ่ายหนี้ไม่ทันตามกำหนด ก็อาจจะตกอยู่ในกับดักหนี้ของจีนได้ค่ะ คุณพรวดีคุณจีราชาตา ส่วนจุดยืนของรัฐบาลไต้หวันชัดเจนมาโดยตลอดนะคะ ว่าจะไม่ใช้นโยบายการทูตสมุดเช็ค
อืม
แข่งกับจีน แต่จะเน้นไปที่การสานสัมพันธ์โดยที่รัฐบาลและประเทศนั้นๆเนี่ยจะต้องได้ประโยชน์ควบคู่กันไปด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ